ข้าวกรวดน้ำเช้าเด้อ วิญญาณปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทพเจ้าเหล่าเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน เราทั้งพ่อพญายมราชท่านยมบาลนาริมันทั้งหลายโปรดรับรู้ เตรียมรับโมทนาสาธุการบุญจากข้าพเจ้าทั้งหลายณบัดนี้นะเจ้าค่ะ เพื่อความสุขสวัสดีของท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันเจ้าค่ะ หันนมยังสัพพปฏิทานาคาทายโยพนามาสี ปุญญาสิทานิกาตาสายานัญญานิกาตานิเม เตสัญจภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐามิจับยาทิฏฐาวานเยมัจฉะชเวลิโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ มารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกรรมกันก็ดี สัตตาทิฏฐันติโลกัสสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา จตุโวการาสังสารันตาภาวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสาม ทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนาปจานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใด รู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใด ยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ ม ยาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตา สทาโหนตุอาเวราสุขาชีวิโน เขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิสตังสุภา เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ขอความสุขสวัสดีความพ้นทุกข์จงสำเร็จ แก่สัตว์โลกทั้งผองดุจดังพี่น้องเกิดจากท้องเดียวกันฉะนั้นทุกท่านเทอญสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดเป็นชลาภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปาติกะ จงได้รับกุศลผลบุญนี้ ทุกท่วนทั่ว ทุกตัวสัตว์ ทุกตัวท่านเทอญ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่อยู่ทั้งสิบทิศสิบทาง อยู่ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์ยากลำบากกายลำบากใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์ยากลำบากกายลำบากใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
และรักษาตนของตน
และรักษาตนของตน
ให้รอดพ้นจากทุกภัย
ให้รอดพ้นจากทุกภัย
และอันตรายทั้งปวงเท
และอันิตรายทั้งปวงเถิด
ด สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ เช้ายี่สิบแปดธันวาคมหกสี่ค่ะ